นะครับถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับอีกยกหนึ่งของทนายทักษิณถึงแม้ว่าจะใช้วาจาในการตอบโต้หน้าศาลได้แต่ผลที่ออกมาแน่นอนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็น negative sum game อย่างแน่นอนหรือเป็นเกมลบนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของชั้น สิบสี่ ของทักษิณนะครับซึ่งตอนนี้ทนายความดูท่าจะ พาทักษิณซวยไปอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเรื่องใบเสร็จนะครับ ผมตอบอย่างนี้ครับ ใบเสร็จเนี่ย ต้องถามนายชันชัยกับพวก คุณไปได้มาได้ยังไง นะครับถ้าเป็นข้อมูลของราชการข้อมูลที่ปกปิดหรือเอกสารราชการเนี่ย ก็ขอให้มีการตรวจสอบโดยเฉพาะโรงพยาบาลตำรวจนะครับให้ตรวจสอบดูว่าคนเหล่านี้ได้มาอย่างไร แต่ข้อที่จริง ข้อที่จริงคือใบเสร็จ ที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมีใบเสร็จมันน้อยไม่มีค่ายาอย่าลืมนะครับ โรคของท่านเป็นโรคที่เชี่ยวชาญเออโรคเฉพาะด้านต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและท่านน่ะรักษาตัวตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้ว ไม่มีกฎหมายใดห้ามไม่ให้ใช้ยาของต่างประเทศหรือหมอข้างนอก
มาแทนแก แกก็ออกมาพูดเลยดิว่าผมไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยทั้งหมดเจ็ดวันจ่ายเงินจริงเจ็ดวันจ่ายเงินจริงค่ายาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นี่แกไม่เอามาโชว์เพราะอะไรอ่ะมันไม่มี แล้วแกจะทำมาใหม่ก็ทำมาที่ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า ของจริงคืออะไร แล้วไปต้องไปหานายสมศักดิ์ให้ช่วยหรอกนายสมศักดิ์จะติดคุกไปอีกคนด้วย ผมบอกว่าผมเตือนนายทักษิณเลย ทั้งหมดคุณจะตายเพราะความจริง ทั้งหมดคุณจะติดคุกเพราะความจริง ผมไม่ได้บอกว่าคุณทำผิดไม่ผิดแต่ความจริงจะเป็นคนพิพากษาคุณ คุณกำลังทำให้คนคนเดียวทำให้วุ่นวายไปทั้งประเทศและคุณไปพาให้พวกคุณติดคุกไปโดยไม่รู้เรื่องเลยนี่คือหลักฐานส่วนหนึ่งที่อยู่ที่ศาลแล้ว เดี๋ยวศาลจะซักไซ้ไล่เลียงคุณเองผมไม่มีอำนาจทั้งสิ้น ผมแค่ ทำหน้าที่พลเมือง
มันอยู่ที่คุณทักษิณนะ
ครับ
คือเชื่อว่าศาลจะต้องพิพากษานะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยยังไม่ได้ถูกจำคุก
ครับ
แล้วก็ต้องให้ไปจำคุกตามคำพิพากษานะครับส่วนใครจะละเมิดอำนาจศาลใครทำดีก็ไปว่ากันอีกกระบวนการหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ แต่
เมื่อเมื่อต้องจำคุกเนี่ย มันก็อยู่ที่คุณทักษิณณพศนี้กับเมื่อสิบห้า สิบหกปีที่แล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ยังถูก ตัดสินตอนนู้นใช่ไหม แล้วหนีไปต่างประเทศเมื่อสิบหกปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นไงอายุหกสิบลดไปแม่ยังยังมีเวลานะที่จะทำตามปณิธานตัวเองว่า จะต้องไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้น สิบห้าสิบหก ปีก็ใช้เวลานะครับในการทำงานทางการเมืองเอาคนของตัวเองมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีนู่นนี่เพื่อวางแผนออกกฎกระทรวงแก้ไขนู่นแก้นี้รวมไปถึงแก้ให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะงั้นก่อนหน้านี้คุณทักษิณยังมั่นใจเลยเมษาเนี่ยหกแปดคุณยิ่งลักษณ์ได้กลับแน่
ตอนนี้เลยมาแล้วนะ
เลยมาแล้วไม่ได้กลับอยู่แล้วเพราะโดนจับคุกอีกเนี่ยวิกฤตยังไง
ครับ <laughs> ทำไมครับไหน
นะ นะ
อยากรู้จังเลยตอนขึ้นไปเยี่ยม
ไม่ใช่ป่วยวิกฤตไหมคือไม่ป่วย
ไม่ป่วยเลยเหรอฮะ
อย่าพูดเอออย่าพูดว่าป่วยวิกฤตคือไม่ป่วย
ทำไม โอ้บ่อยครับ
ใส่ใส่ใส่ชุดไอ้ผู้ป่วยป่ะ
เอาใส่ครับ
อ้าวนี่ธรรมดาเลย
ครับ
ใช่ไหมใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะใช่ไหมไม่มีเครื่องออกซิเจนให้ลงให้เลือดให้น้ำกงน้ำเกลืออาร์มสลิงปอกคอที่เห็นเนี่ยโชว์โชว์
ครับ
ไม่มี เดินมาเยี่ยมเดินมาหาเสรีพิสุทธิ์จากห้อง ผู้ป่วยนะห
ครั้บ
องที่เขาพักน่ะมาหาที่ห้องรับแขก
เดินเป็นยังไงเดินเดิน
นี่ครั้งที่หนึ่ง ก็เดินปกติเนี่ยนะแล้วครั้งที่สองเดินมาหาพี่ที่นี่แล้วก็ชวนไปห้องนู้นอีกนะ
ครับ อ้าว
นะครับชวนไปห้องหลักที่ก็นอนนะใช่ไหมนะครับมันไม่ได้ป่วยนี่
ครับ
รายชื่อหนึ่งทั้งสิบคนที่เป็นผู้เข้าเยี่ยมตามที่แจ้งไว้ทางราชทัณฑ์เนี่ยนะครับก็ร่วมในการปกปิดด้วยนะ
อ๋อ
คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นหนึ่งในสิบถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไปไปพบคุณทักษิณเนี่ยเห็นอาการเดียวกับที่ท่านเสรีพิสุทธิ์เห็นหรือเปล่าล่ะ
ครับ
เห็นไหม ก็เข้าข่ายร่วมกันปกปิดไม่ให้นักโทษได้รับความผิดตามคำพิพากษาและทั้งเรื่องจริยธรรม นะครับชัดเจน เพราะว่าร่วมในการปกปิดเนี่ย
ครับ
และเนี่ยนะครับถ้าศาลเห็นว่าคนที่ทำกันอย่างเป็นขบวนการหลังจากไต่แล้วเนี่ยเรื่องแรกเลยละเมิดอำนาจศาล
ครับ
นะครับ และในส่วนเนี่ยข้าราชการนี่โดนเรื่องงานงานวินัยไปก่อนแล้วนี่สองตำรวจนี่
ใช่ใช่ใช่
สองตำรวจที่เป็นสองหมอเนี่ย
ครับ
นะครับและเนี่ยนะครับ ส่วนปปชนี่ก็เป็นโทษทางอาญา เห็นไหม คนที่เป็นตัวการก็หนึ่งห้าเจ็ดผู้สนับสนุนก็หนึ่งสี่เก้ากรณีนี้เนี่ยมันเท็จมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
ลองไปดูคำคำสัมภาษณ์ของคุณหมอใหญ่เนี่ยบอกว่าคุณทักษิณเรื่องความดันเนี่ยนะ
ครับ
บอกว่าอาจารย์หมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช้ความรู้ความสามารถนะครับพยายามรักษาอย่างเต็มที่เนื่องจากมีบุคลากรน้อยอุปกรณ์ไม่มี นะครับพอเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มาให้การภายหลังเนี่ย บอกว่านี่นะครับใช้เวลาสี่นาทีโทรไปหาแพทย์เวรนะ
ครับ
และใช้ดุลพินิจมาโรงพยาบาลตำรวจไม่มีหมอของโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาเกี่ยวข้องเลยก่อนตัดสินใจสี่นาทีนั้นเห็นไหมเท็จตั้งแต่นะครับคุณหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเวลานั้น
ส่ง อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอกระดุมเม็ดแรกมันเท็จเนี่ย
ครับ
ก็เท็จเรียงตามกันตามลำดับ ทีนี้เนี่ยนะครับพอมาถึงบัดนี้เนี่ยคดีนี้มันก็จะได้เป็นตัวอย่างว่า นะครับการไม่ปฏิบัติตาม คำพิพากษา ไม่เป็นไปตามพระบรมราชโองการเนี่ย ก็ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำใหม่
แล้วตอนแรกที่เขาลงเครื่องบินเนี่ยแข็งแรงนะครับ
ครับ
คุณภูมิธรรมไปรับคุณสมศักดิ์ไปรับคุณสุริยะไปรับลูกทุกคนไปรับ
อืม
เดินอย่างองอาจผ่าเผยราวกับเป็นผู้นำประเทศที่จะมาจะมาสร้างความเจริญให้เราลงสนามบินแบบโอ้โหแข็งแรงมาก
อืม ๆ ๆ
ถ้าเหาะได้แกเหาะแล้วว่าแล้วพอเข้าเรือนจำปุ๊บกลายเป็นป่วยแบบองค์รวมต้องต้องนอนครึ่งปีเนี่ย
อืม
ปัญหาของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้มันมันมีคนคนหนึ่งที่ตอนลงจากเครื่องบินเนี่ยเขาแข็งแรง
ครับ
เขาโบกไม้โบกมือทักคนไปทั่วยืนกลางแดดทักลูกน้องเขายังทักได้ใช่ไหมครับคือตอนลงจากเครื่องบินเขาแข็งแรงแต่พอเข้าเรือนจำเรือนจำปุ๊บป่วยแบบองค์รวม
อา
จนต้องออกจากคุกไปนอนโรงพยาบาลตำรวจครึ่งปีไอ้องค์รวมนี่มันพุ่งพล่านขึ้นมาภายในวันเดียวเลยครับ
ครับ
หลังจากที่ทนายความของทักษิณนะออกมาจากการไต่สวนนะซึ่งการไต่สวนก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือผู้บัญชาการ นะครับเรือนจำ นะครับก็ออกมายอมรับว่าไม่ได้มีการส่งตัวทักษิณเนี่ยนะครับไปยังเรือนจำ ทันทีแล้วก็ไม่ได้ส่งไปยังโรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์แต่กลับมีการเขียนนะครับใบส่งตัวล่วงหน้าแล้วส่งไปยังโรงพยาบาลตำรวจทันที นะครับตอนนี้ทางศาลก็แบ่งการนัดในเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่สอง สี่ หกลากไปเลยนะฮะลากยาวไปเลย ทั้งหมดหกนัดทำการไต่สวนบุคคลที่เกี่ยวข้องพยาบาลแพทย์หน่วยงานทุกอย่างอย่างละเอียดยิบ นะครับในขณะที่ดร.ดิเรกฤทธิ์นะครับก็ตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่ทนาย นะครับของทักษิณพูดไว้บอกว่าใช้ยานอกไม่จำเป็นจะต้องมีใบเสร็จไปเอาใบเสร็จมาจากไหนจากโรงพยาบาลตำรวจ นะครับผู้ร้องไปเอามาจากไหนนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นใช้ ยานอกได้ใช้หมอข้างนอกได้นะดิเรกก็บอกว่าใช้ยายาอะไรหมอนอกหมออะไรเรื่องนี้นะครับคงจะขอให้ศาลทำการไต่สวนฮะแล้วก็นำหลักฐานขึ้นมาแสดงต่อศาลอีกอันหนึ่ง จากกรณีดังกล่าวนะครับก็คงทำให้ทักษิณคงลำบากมากขึ้น ยกแรกในการไต่สวนยังไม่มีการตัดสินอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับว่ากระบวนการการไต่สวนต้องใช้เวลาอีก พอสมควรนะครับแต่ก็คงจะจบภายในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออาจจะยืดเยื้อไปถึงเดือนสิงหาคมก็คงไม่เกินนี้ละไม่เกินสามสิบสิงหาคมก็คงจะจบทุกอย่างละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั้นสิบสี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแจกเงินแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ คำพูดของทนายทักษิณทำให้เขาจำเป็นจะต้องนำหลักฐานทั้งหมด ไปแสดงต่อศาลว่า หมอคนไหนฮะ ที่บอกว่ามาจากต่างประเทศแล้วก็ไปทำการรักษาทักษิณนะครับรักษาอย่างไรใช้ยาอะไรเสียเงินเท่าไหร่นะครับถ้าทนายความพูดแบบนั้นถ้าศาลทำการไต่สวนในประเด็นดังกล่าวผมว่าจะมีหมอถูกพักใบอนุญาต นะครับ เหมือนสองรายที่แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอย่างแน่นอน นะครับเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นความผิดพลาดนะ มีคนถามว่าคำพูดของเขาเนี่ยเขาพูดเหมือนดีจะถูกต้องทุกอย่างแต่คำพูดดังกล่าวเนี่ย ถูกหากถูกหยิบยกเข้าไปใช้ในศาลเมื่อนั้นเนี่ยลำบากเพราะศาลจะถามง่ายๆเลยหนึ่ง นะกรมราชทัณฑ์ได้ขอ อนุญาตหรือยังนะครับได้ส่งกระบวนการตามขั้นตอนไหมนะเป็นไปตามกระบวนการพิจารณาคดีของศาลเนี่ยในเรื่องของการไต่สวนเนี่ยศาลสามารถเรียก นะครับข้อมูลทั้งหมดมาได้ ประเด็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ทนายความของทักษิณบอกว่ามีหมอข้างนอกมารักษามียาข้างนอกมาไม่จำเป็นต้องระบุในใบเสร็จเนี่ย ศาลขอหลักฐานหมอคนไหนชื่ออะไรโอ้โหงานนี้ นะสนุกนะครับถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับอีกยกหนึ่งของทนายทักษิณถึงแม้ว่าจะใช้วาจาในการตอบโต้หน้าศาลได้แต่ผลที่ออกมาแน่นอนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็น negative sum game อย่างแน่นอนหรือเป็นเกมลบนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ